มาครับถอยหลังเข้าบ้านกันหน่อยครับ นี่เป็นไง หลอดไฟหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชิปของเราครับ แอล อี ดี สว่างตาแตกกันไปเลยครับนี่ครับ รีวิวกันสดๆนะครับ ขับมือเดียวนะครับ เป็นไง นี่ สะใจผมจริงๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทครับถูกมากๆไม่รู้จะคิดอะไรเยอะแล้วครับกดสั่งอย่างเดียวเลยครับ ดูกันอีกทีนะครับ เป็นไง ไฟบ้านยังไม่ได้เปิดนะครับ ไฟท้ายล้วนๆไฟไฟถอยล้วนๆ นี่ โอเคไหมครับ ถูกใจกดสั่งเลยนะครับขอบคุณครับหลอดไฟ สว่างตาแตกครับผมในตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ